ทำไมจุดหมายแรกของการเที่ยวน่านต้องแวะคาเฟ่ที่กิ่วม่วง อันนี้เป็นคำถามที่แบบผุดขึ้นมาระหว่างเดินทาง ทำไมวะ อาจจะเพราะที่นี่มีคาเฟ่และร้านอาหารให้คนที่เดินทางมาไกลได้พักผ่อน นั่งชิลชมวิวเขาน่าน
มันก็หนุกอ่ะขี่รถเครื่องมาบนภูเขาอ่ะแต่ใจมันก็เหงาอยู่ดีอ่ะ
อืม เอ้ยตายแล้วใจมันเหงาเลยเหรอ
และนี่เป็นจุดแรกที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นเขาน่านในภาพรวมสำหรับการเที่ยวน่านเป็นวงกลม
อืม
ถ้าเกิดว่าใครขึ้นมาทางสันติสุขเมื่อมานั่งที่คาเฟ่นี้ มองวิวจะเห็นเขาลูกหนึ่งที่ใหญ่มาก และนั่นคือยอดดอยภูคาที่เราจะต้องเดินทางไป แค่เห็นแค่นี้ก็เหมือนออเดิร์ฟเล็กๆ ที่ทำให้การเที่ยวครั้งนี้มาดูน่าตื่นเต้น เราว่าจุดขายของคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารที่นี่ที่มากกว่าวิว คือการตกแต่งร้านนะ โซนนี้ร้านอาหารคาเฟ่แข่งกันตกแต่งร้านเก่งมาก แต่ละปีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าถ้าที่ไหนทำมุมถ่ายรูปมุมแลนด์มาร์คปังๆได้ที่นั่นจะบูม ในส่วนของราคาเครื่องดื่มและอาหาร ก็เป็นราคานักท่องเที่ยวเลยค่ะ แต่แถวนี้ก็ยังมีร้านอาหารคาเฟ่เล็กๆ ที่ราคาไม่แพงอยู่นะคะ ไว้ไอจะมารีวิวให้ฟังนะ ใครชอบเรื่องเล่าระหว่างทางแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เราใส่หมวกกันน็อกหัวเราก็จะ มีแต่เหงื่อแล้วก็เรียบแป้งเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำแบบนี้นะคะอ้าว